วัดโพธิ์ศรีเจริญนะครับ อยู่อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีครับ เข้าไปข้างในอลังการมาก ที่พุทธสถานนะ ตัววัดอยู่ข้างในครับ พุทธสถานอยู่ข้างนอกนะ
พระศรีวลีองค์ใหญ่ปากทางเข้า ตอนนี้เราก็มากันที่พุทธสถานวัดโพธิ์ศรีเจริญครับ อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะ ก็ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าตรงนี้มีพุทธสถาน แต่ถ้าจะเข้าไปวัดนี่ไปกราบหลวงปู่นวมนี่ต้องเข้าไปข้างในอีกประมาณไม่ไกลครับ สองร้อยเมตร สามร้อยเมตรประมาณนี้ครับ แต่พุทธสถานนี้จะอยู่ด้านนอกนะก่อนถึงวัด ก็ขับรถผ่านมาก็จะเห็นองค์พระใหญ่ๆนะครับผมก็เลยแวะเข้ามาดูครับ อยู่ศรีประจันสุพรรณบุรีนี่เองครับผม
นี่เป็นพระราหูประจำแต่ละทิศ ก็มีทั้งหมด แปดทิศนะครับ ที่นี่อำเภอศรีประจันนะครับ ป้ายเขาเขียนบอกว่าวัดโพธิ์ศรีเจริญนะ ก็มีงานสร้างที่อลังการอยู่ นี่ครับ ราหูประจำทิศ สวยงามมากเลยครับ อยู่ที่ศรีประจันสุพรรณบุรีนะครับผม ตรงกลางก็มีลูกโลก ให้เราชมอีกนะ ตรงนี้ก็สวยงามดีครับ แต่คนยังไม่รู้จัก ก็มาเที่ยวชมกันได้นะครับ ศรีประจันนี่เอง ตรงนู้นก็เป็นพญายักษ์ ต้นใหญ่มาก ฝ่ามือเขียนว่ารวยนะ ข้างบนนะครับ พุทธศิลป์เต็มเลยวัดนี้ ข้างในก็เป็นฤาษีครับ เดี๋ยวเราชมกันไปเรื่อยๆนะ มีสิ่งปลูกสร้างมากมายเลย เชิญชมก่อนนะครับศรีประจันสุพรรณบุรี มีงานอลังการแบบนี้ด้วยนะครับ มาเชิญมาชมกันได้นะ ทำบุญ ตรงนู้นก็ไกลๆนู้นจะเป็นเทพของแต่ละศาสนา ตรงนี้เป็น พญายักษ์ ตรงนี้เป็นหลวงพ่อ ต่างๆนะมีหลวงพ่อสมหวัง องค์ที่สองก็หลวงพ่อสมปรารถนา องค์ที่สามก็หลวงพ่อ ดั่งใจ องค์ที่สี่หลวงพ่อสมใจนิลการ องค์ที่ห้า หลวงพ่อทันใจองค์ที่หกหลวงพ่ออุดมสุของค์ที่เจ็ดหลวงพ่อแสนสุขนะครับ นั่นเป็นมหาเทพพระพิฆเนศ พุทธศิลป์อลังการเลยครับ ตรงนู้นก็มีนะครับผม ตรงนี้ก็เป็น เทพต่างๆครับ มีหลายเทพมากครับ พระพรหมมีพระวิษณุกรม มีพระพิฆเนศ แล้วก็มี พระแม่ลักษมี พระนารายณ์ แล้วก็พระแม่อุมาเทวี องค์สุดท้ายพระศิวะนะครับ นี่ครับ เป็นที่ตื่นตาตื่นใจมาก ไม่คิดว่าศรีประจันจะมี สิ่งปลูกสร้างงามขนาดนี้นะ ก็เลยเดินชมไปกันก่อนนะครับ ตรงนี้เป็น เทพของไทย พระอินทร์นะครับผม สวยงามมากเลย สิ่งปลูกสร้างของที่นี่นะครับ
พุทธอุทยาน วัดโพธิ์ศรีเจริญครับ
สวยงามเป็นอย่างยิ่ง ได้ยินเสียงนั้นก็คือเจ้าหน้าที่เขาตัดหญ้าอยู่นะครับ เสียงแงนแงนแงน ก็ไปชม พญายักษ์กัน ยักษ์ถือกระบององค์ใหญ่เลย ชื่ออะไร
น่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับผม
สวยงามมากเลยครับ ที่ฝ่ามือเขียนคำว่ารวยนะ ราหู ราหูแปดทิศ ด้านนี้เป็นพญานาค อันนี้พญายักษ์ครับ
ด้านนี้ก็จะเป็นพระฤาษีนะ อยู่ตรงด้านหน้านี้ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปชมภายในด้านหน้าองค์พญานาค ว่าจะเป็นพญานาคองค์ไหนครับผม เดินเข้าไปเลยครับ ก็จะมีพนักงานเขา ตัดหญ้าอยู่ ข้างๆเนี่ยเสียงดังมาก เดี๋ยวเดินชมกันไปเรื่อยๆนะ ด้านหน้าก็จะเป็น พ่อพญาอนันตนาคราชอุดมทรัพย์นะ เป็นพญานาคองค์ใหญ่ครับอยู่ด้านบน แล้วก็จะมี องค์ต่างๆนะครับเป็นสีครับ แล้วก็มีชื่อตระกูลของพญานาคเขียนไว้ใต้ฐานนะครับผม เป็นแบบสีนั้นตระกูลนี้สีนี้ตระกูลนั้นนะครับ เขาจะบอกไว้ใต้ฐานนะครับ ก็ชมแล้วก็สวยงามดีครับผม เนี่ยครับ สวยงามมากนะ ส่วนพญายักษ์นั่นก็คือ ท้าวเวสสุวรรณครับผม เดี๋ยวเราไปชมด้านอื่นกันต่อนะครับ ที่เข้ามาตรงนี้คือ อยู่หลังๆท้ายๆ ของพุทธอุทยานแล้วนะ เดี๋ยวไปชมด้านหน้ากันบ้างครับด้านหน้าก็ เขากำลังก่อสร้างนะ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์เนี่ยก็ยังไม่ได้เปิดละมั้ง คนถึงยังไม่ค่อยรู้ครับผม เราไปดูด้านหน้ากันครับ
หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน หลวงพ่อสด หลวงพ่อปาน หลวงพ่อทวด อาจารย์โต หลวงปู่มั่น หลวงปู่สุข ครูบาศรีวิชัย องค์สุดท้ายก็คือหลวงปู่ทิม เก้าองค์นะครับ เกจิอาจารย์ ตรงนั้นก็เป็น สถาปัตยกรรมจีน ทำไมหนูอ้วน เยอะแยะมากมายเลย ตรงนี้ เสียอย่างเดียวมีเครื่องตัดหญ้าแอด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  ด้านนี้เป็นเทพเจ้าจีนครับผม มีหลวงพ่อพญามังกรสวรรค์ พระสังกัจจายมั่งมีศรีสุข พระสังกัจจายร่ำรวยเงินทอง พระอรหันต์จี้กง เจ้าพ่อเฮงเจีย เงเซียนฮ่องเต้ เทพเจ้านาจา เทพเจ้าไทยสวยเอี้ยะ เยอะแยะมากมายครับ เขายังสร้างไม่เสร็จนะ แต่สวยงามดีครับ มีเซียนของ จีน นี่เป็นฮกลกซิ่วนะ มันก็เป็นอลังการงานสร้างครับ ตรงนี้เป็นเจ้าแม่กวนอิม ตรงนี้เป็น หลวงปู่ เจ้าแม่กวนอิมพันมือ
ด้านนี้ก็จะเป็นเกจิอาจารย์ดังๆทั้งสามรูปนะครับ ที่เห็นก็จะเป็นสมเด็จโตนะหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทิมนะคิดว่าอย่างนั้นนะครับ ตรงนี้ก็คือเจ้าแม่กวนอิมประทานพรนะครับ เดี๋ยวเราไปชม ด้าน ตรงทางเข้านะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างครับผม นี่ก็จะเป็นทางเข้ามาภายใน พุทธอุทยานของวัดโพธิ์ศรีเจริญนะครับ ตอนนี้ก็ยังสร้างไม่เสร็จนะ ถ้าสร้างเสร็จก็คงจะสวยงามมากนะครับ นี่ขนาดยังสร้างไม่เสร็จยังสวยงามครับ
พระราหูนะ
ด้านนี้เป็นพระราหูครับผม
ตรงนี้เป็น พุทธสถาน ของวัดโพธิ์ศรีเจริญนะ อยู่อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ก็จะมี พุทธศิลป์และเป็น งานก่อสร้างที่ วิจิตรบรรจงสวยงามมากครับศรีประจันเอง ก็จะมี ท้าวอนันตนาคราชนะองค์ใหญ่ ตรงนี้คือท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็มีราหูแปดทิศ ตรงกลางมีลูกโลกนะครับ นี่ก็อยู่ที่ศรีประจันสุพรรณบุรีนี่เองครับผมสวยงามมาก พุทธสถานของวัดโพธิ์ศรีเจริญ สวยงามเป็นอย่างยิ่งฮะสุพรรณบุรีก็มีแบบนี้ด้วยนะครับ สวยงามสวยงาม ก็ขอจบคลิปการเที่ยวพุทธสถานวัดโพธิ์ศรีเจริญครับศรีประจันสุพรรณบุรีนะ ไว้เพียงแค่นี้ครับผม ก็ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้คนธรรมดาพาเที่ยวนะครับ จะได้มีกำลังใจพาท่านผู้ชมเที่ยวไปที่อื่นต่อๆไปนะขอบคุณครับ